สวัสดีครับ ผมอาจารย์คเณษ นพณัฐเมทินีนะครับ จากกลุ่มทอผ้ายกอยุธยานะครับ หรือศูนย์เรียนรู้การทอผ้าครูภูมิปัญญาไทย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ปีนี้ก็จะนำคอลเลกชันลายดอกพันพฤกษานะครับสำหรับผ้าสองผืนด้านหลังนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นลายพันพฤกษาแบบโบราณหน่อยนะฮะจะอยู่ในรูปทรงของประจำยามนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นลายพันพฤกษา ผืนหนึ่งใช้เวลาขั้นต่ำในการทอประมาณหกเดือน นะครับ บางผืนใช้ถึงแปดเดือน ลายพันพฤกษานี่จะเป็นผ้าที่ใช้ทอยกไหม แล้วก็ทอด้วยยกยกด้วยเส้นทอง นะฮะสำหรับงานนี้เรานำมาจัดแสดงสองผืนครับสำหรับงานนี้ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เป็นต้นไปนับไปเก้าวันนะฮะก็เชิญชวนให้ผู้ที่มีความสนใจที่อยากจะมาเดินเที่ยวงานนะฮะก็มีสินค้ามากมายหลากหลายให้เลือกชม แต่ถ้าหากต้องการดูผ้ายกที่ที่สวยที่ทอจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จากกลุ่มทอผ้ายกอยุธยาก็แวะมาที่บูธ เอ็กซ์ ศูนย์แปด นะครับ Challenger ครับ